วันนี้น้ำตาลมี สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะ พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากเนาะอยากได้ สิบสาม หก ยี่สิบหก สภาพดีๆ สภาพสวยๆนะคะ วันนี้มีเข้ามาเพิ่มหนึ่งคู่เนาะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาทักหาโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้แจ้งรหัสมาได้เลยว่า สามสี่สอง นะคะ น้องรหัส สามสี่สอง นะ ถ้าสนใจแจ้งรหัสตัวนี้มาได้เลยนะคะ เราจะได้ไม่คุยกันผิดคู่ผิดเส้นเนาะ ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ค่ะ เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ขอบ ยี่สิบหก สภาพสวยเลยนะคะ สภาพสวยงามพร้อมใช้งานนะคะ มีตำหนิหนึ่งจุดเป็นรอยตะปูทิ่มเล็กๆนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมรอยตะปูทิ่มกันอีกทีนะคะ นี่ก็ให้ดูก่อน เดี๋ยวแจ้งราคากันเลยแล้วกันเนาะ สำหรับตัวนี้น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ เก้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ชาร์จค่าเก็บเงินปลายทางด้วย จะโอนจ่ายหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคานี้ราคาเดิมเลย ไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะทักหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพน้องดูดีสวยเลยนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นนะ ยางมือสองสภาพมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าคู่นี้บอกได้เลยว่าสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมนะ ที่มันเป็นรอยเล็กๆนะคะ เป็นรอยตะปู ด้านในปะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเอามือเทียบให้ดูนะคะว่าเออมันค่อนข้างเล็กนะ นี่นะคะ ด้านนอกก็เป็นรอยเล็กๆอะค่ะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวหา เนี่ยตรงนี้นะคะ มันมันมันค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ ไม่ซีเรียสนะคะ รับไปเลยคู่นี้ เก้าพันห้าร้อย บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร จะมารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ แล้วก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ทักหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ร้านเราวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อน แจ้งรหัสกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ